ผมเชื่อว่าไม่ใช่แค่ผมคนเดียวที่อยากมีรายได้หลาย ๆ ทางนอกจากเงินเดือน ในยุคนี้ที่เรามีงานประจำทำอยู่แล้ว จะเป็นไปได้ไหม ที่จะสร้างรายได้เสริมให้ได้สัก ห้าหมื่น บาทต่อเดือน โดยที่ไม่ต้องลาออก หลายคนอาจจะฟังแล้วคิดว่า โห มันจะทำได้จริงเหรอ ผมบอกเลยครับว่าทำได้จริง และมีคนทำสำเร็จเยอะมากด้วย วันนี้ผมเลยอยากจะมาชวนคุยกันแบบสบายๆ เหมือนเพื่อนเล่าให้ฟัง ว่าเส้นทางที่ว่านี้มันหน้าตาเป็นยังไง มีขั้นตอนอะไรบ้าง และเราจะเริ่มต้นกันอย่างไรครับ แต่ก่อนที่เราจะไปดูวิธีกัน ผมอยากให้เราปรับความคิดกันนิดนึงก่อนว่า การสร้างรายได้จากโลกออนไลน์ มันไม่ใช่หวย ไม่ใช่การกดปุ่มแล้วรวยเลยในวันเดียว แต่มันคือการสร้างธุรกิจเล็กๆ ของเราขึ้นมา ซึ่งแน่นอนว่าต้องใช้ทั้งเวลา ความอดทน และที่สำคัญคือการวางแผนที่ดีครับ แต่ไม่ต้องห่วงนะครับ ผมจะค่อยๆ เล่าให้ฟังไปทีละ step step ที่ หนึ่ง ค้นหาเส้นทางที่ใช่สำหรับเรา โอเค ถ้าพร้อมแล้วมาเริ่มหาเส้นทางของเรากันดีกว่าครับ โดยหลักๆ แล้วเนี่ยการสร้างรายได้ออนไลน์มันมีอยู่ สาม สายหลักๆ ให้เราเลือกเดิน สายแรกคือสายขายครับ เหมาะสำหรับคนชอบซื้อขายหาของเก่งๆ อาจจะเริ่มง่ายๆ จากการเอาของมือสองที่เราไม่ได้ใช้แล้ว มาลงขายในแอปอย่าง Shopee Lazada หรือ FacebookMarketplace พอมองเห็นลู่ทางแล้ว ค่อยขยับไปหาของมาขายจริงจัง อาจจะเป็นเสื้อผ้า อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ หรือของใช้ในบ้านที่เรามองว่าน่าจะขายดีและมีกำไร สายที่ สอง คือสายสร้างหรือ Content Creator ถ้าคุณเป็นคนมีความรู้ มีเรื่องที่ชอบอยากจะเล่า หรือมีความสามารถในการนำเสนอ นี่คือทางของคุณเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นการเขียนบล็อกทำช่อง YouTube หรือทำพอดแคสต์แบบที่ผมทำอยู่เนี่ยแหละครับ เลือกเรื่องที่เราอินกับมันจริง ๆ เช่น การเงิน การลงทุน การทำอาหาร หรือการท่องเที่ยว แล้วสร้างสรรค์เนื้อหาดีๆ ออกมาให้คนติดตาม และสายที่ สาม คือ สายทักษะครับ ถ้าคุณมีทักษะเฉพาะทางติดตัวอยู่แล้ว เช่น เขียนเก่ง แปลภาษาได้ ออกแบบกราฟิกเป็น หรือสอนพิเศษได้ ก็สามารถเปลี่ยนทักษะเหล่านี้ให้เป็นเงินได้เลยครับ แพลตฟอร์มอย่าง Fiverr Upwork หรือ freelancer ดอท คอม มีคนรอจ้างงานจากทั่วโลกอยู่เพียบเลยครับ แล้วจะเลือกทางไหนดี ลองถามตัวเองดูง่ายๆครับว่าเรามีทักษะอะไร มีเวลาว่างแค่ไหน และมีเงินทุนเริ่มต้นเท่าไหร่ ถ้าเป็นมือใหม่คอลิสคอลิสการขายของออนไลน์อาจจะเริ่มต้นได้ง่ายที่สุดครับ step ที่ สอง เริ่มต้นลงมือทำก้าวแรก พอเราเจอทางที่ใช่แล้ว ก็มาถึงขั้นตอนที่สำคัญที่สุดคือ การลงมือทำครับ ไม่ต้องรอให้ทุกอย่างสมบูรณ์แบบนะครับ เพราะเราจะเก่งขึ้นจากการเรียนรู้ระหว่างทางนี่แหละครับ สิ่งแรกที่ต้องทำคือการสร้างตัวตนออนไลน์ของเราให้ดูน่าเชื่อถือครับ ไม่ว่าคุณจะเลือกสายไหนก็ตาม การมีโปรไฟล์ที่ดูเป็นมืออาชีพ รูปภาพสวยๆ คำอธิบายที่ชัดเจน มันคือหน้าร้านของเราครับ ถ้ามีผลงานเก่าๆ หรือรีวิวจากลูกค้าคนก่อนหน้า เอามาโชว์เลยครับ สิ่งนี้จะช่วยให้คนตัดสินใจเลือกเราได้ง่ายขึ้นมากครับ จากนั้นก็เริ่มการตลาดแบบง่ายๆครับ ใช้โซเชียลมีเดียที่เรามีอยู่แล้วให้เป็นประโยชน์ ไม่ว่าจะเป็น Facebook Instagram หรือ TikTok ลองสร้างคอนเทนต์ที่น่าสนใจเกี่ยวกับสิ่งที่เราทำ โพสต์ให้สม่ำเสมอ แล้วอย่าลืมตอบคอมเมนต์ ตอบข้อความลูกค้าอย่างรวดเร็วและเป็นมิตรด้วยนะครับ สเต็ปที่ สาม จัดการให้เป็นระบบเพื่อการเติบโต พอธุรกิจเริ่มเข้าที่เข้าทางแล้ว ทีนี้ก็ถึงเวลาจัดการให้มันโตและง่ายขึ้นครับ เพราะเรายังต้องทำงานประจำควบคู่กันไปด้วย เวลาคือทองคำเลยทีเดียวครับ เรื่องแรกคือการจัดการเวลา เราต้องแบ่งเวลาให้ชัดเจนเลยครับว่า เวลาไหนคืองานประจำ เวลาไหนคืองานเสริม และเวลาไหนคือเวลาพักผ่อนครับ อาจจะใช้ช่วงเย็นหลังเลิกงาน หรือวันเสาร์อาทิตย์ในการลุยงานเสริม แต่อย่าลืมหาเวลาพักให้ตัวเองด้วยนะครับ ไม่งั้นหมดไฟก่อนถึงเป้าหมายแน่เลยครับ เรื่องที่ สอง คือการวางแผนการเงิน พอเริ่มมีรายได้เสริมเข้ามาแล้ว การแบ่งเงินสำคัญมากครับ ผมมีสูตรง่ายๆมาแนะนำคือ ห้าสิบ สามสิบ ยี่สิบ ให้แบ่งรายได้เสริมเป็น สาม ส่วน คือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เก็บเป็นเงินออม สามสิบเปอร์เซ็นต์นำไปลงทุนต่อในธุรกิจ เช่น ซื้อของเพิ่ม ลงคอร์สเรียน หรือซื้ออุปกรณ์ และอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เอาไว้เป็นรางวัลให้ตัวเองครับ จะได้มีกำลังใจไปต่อ และเรื่องที่ สาม คือการสร้างระบบ ลองใช้เทคโนโลยีให้เป็นประโยชน์ครับ เดี๋ยวนี้มีเครื่องมือช่วยจัดการเยอะแยะไปหมด ตั้งแต่แอปจัดการงาน แอปบัญชี ไปจนถึงระบบจัดการสต็อกสินค้า การสร้างระบบที่ดีจะช่วยให้เราทำงานได้เร็วขึ้น และเหนื่อยน้อยลงครับ สเต็ปที่ สี่ มองไปข้างหน้า สู่การยั่งยืน เมื่อทุกอย่างเริ่มลงตัวรายได้เริ่มคงที่แล้ว เราก็ต้องมองไปข้างหน้ากันต่อครับว่าจะทำยังไงให้ธุรกิจของเรายั่งยืน เราอาจจะเริ่มคิดถึงการขยายธุรกิจ เช่นการเพิ่มสินค้าหรือบริการใหม่ๆ ที่เกี่ยวเนื่องจากของเดิม หรือเมื่อถึงจุดหนึ่งอาจจะต้องพิจารณาจ้างคนมาช่วยงานในส่วนที่เราไม่ถนัด เพื่อให้เรามีเวลาไปโฟกัสกับการเติบโตมากขึ้นครับ และเป้าหมายในฝันของหลายคนเลยก็คือ การสร้าง PassiveIncome หรือการสร้างระบบที่ทำเงินให้เราได้เรื่อยๆ แม้ในวันที่เราไม่ได้ทำงาน เช่นการขายสินค้าดิจิตอลอย่าง อีบุ๊กหรือคอร์สออนไลน์ ซึ่งสร้างครั้งเดียว แต่ขายได้ตลอดไปครับ แน่นอนว่าการทำธุรกิจมันมีความเสี่ยงครับ เราจึงต้องเรียนรู้ที่จะพัฒนาตัวเอง และจัดการความเสี่ยงอยู่เสมอ โลกออนไลน์มันเปลี่ยนเร็วมาก เราต้องหมั่นหาความรู้ใหม่ๆ เข้าร่วมกลุ่มออนไลน์ หรือไปงานสัมมนา เพื่อสร้างเครือข่าย แลกเปลี่ยนความรู้กับคนในวงการเดียวกัน สิ่งเหล่านี้จะช่วยให้เราปรับตัวและเติบโตได้ทันตลาดครับ เห็นไหมครับ ว่าการสร้างรายได้เสริม ห้าหมื่น บาทต่อเดือน มันคือการเดินทางที่มีขั้นตอนชัดเจน ไม่ใช่เรื่องเพ้อฝันเลย มันอาจจะไม่ได้มาในเดือนแรก แต่ถ้าเรามีการวางแผนที่ดี เลือกเส้นทางที่เหมาะสม และลงมือทำอย่างสม่ำเสมอ ผมเชื่อว่าเป้าหมายนี้อยู่ใกล้ไม่เกินเอื้อมแน่นอนครับ สิ่งสำคัญที่สุดคือการเริ่มครับ ไม่ต้องรอให้พร้อมทุกอย่าง การเรียนรู้จากการลงมือทำจริงนี่แหละครับ คือครูที่ดีที่สุด ขอบคุณทุกคนที่ติดตามฟังนะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกด subscribe และแชร์ให้เพื่อนๆฟังด้วย แล้วเจอกันใหม่ตอนหน้านะครับ สวัสดีครับ